มีดเลยเหรอ
ใช่ ถามว่าเป็นเนี่ยดิบอันนี้เป็นไม่ชอบเท่าไหร่
ใหญ่มากกว่านะ
ใหญ่มากกว่า
ปลาพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าพวกเนี้ยมันก็คล้ายๆกับมันก็เป็นการ dry age ด้วยคือ พอเราวางปลาครบแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ก็สุมไฟให้มันไม่ต้องแรงเกินไป แล้วก็ปิดด้วยใบตองอีกทีหนึ่งครับ
อืม
เพื่อให้ความร้อนมันระอุแบบทั่วถึง
อืมพรุ่งนี้เช้าเราน่าจะมีเมนูเด็ดผัดขี้ปลา ดูแล้วพี่วินอยากจะทำอาหารคืนนี้เลยนะ แต่นี่มันก็เที่ยงคืนกว่าแล้วคือมันเราก็อยากจะนำเสนอนะแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่เขาทำกันมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับเห็นบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็มันเป็นวัฒนธรรมซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเห็นกันอีกนานขนาดไหนบางทีมันอาจจะอยู่กับเราไปสิบ